ครับ สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนะครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่คือเราจะพามาชมสวนญี่ปุ่นนะครับ สวนญี่ปุ่นนะครับแต่ว่ามีต้นจิกนะครับเนี่ย หรือมุจลินนั่นเองนะครับนี่ครับ มีน้ำพุด้วยนะครับอากาศเย็นๆให้กับ FC ทุกท่านได้ชมบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีน้ำพุด้วยนะครับอากาศ เรียกว่าละอองหิมะเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับ โอ้อากาศเย็นมากครับ นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าอยู่บรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นเลยสวยงามนะครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ หลังจากที่ชมพระ คุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราก็จะมา พบกับบรรยากาศของญี่ปุ่นนะครับมีน้ำตก มีน้ำตกด้วยมี ละออง สวยงามนะครับนี่ครับ ต้นเสม็ดนะครับ นี่ครับพาชมบรรยากาศประเทศญี่ปุ่นนะครับขณะนี้เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วนะครับตอนนี้ คิดแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วครับนี่ครับถ่ายบรรยากาศให้กับ FC ทุกท่าน เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ หลังจากชมพระกันมานานนะครับ แต่ว่าแสวงหาความรู้กันมานานวันนี้ก็มาชมบรรยากาศแบบญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ หน้าต่างแบบบัญชรนะครับมองทะลุไปด้านหลังได้นะครับ เห็นป่าไผ่นะครับ นี่เขาเรียกไม้พยอมนะครับ <coughs> นะครับนี่คือเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เราอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ น้องแมวไงลูกสวัสดีครับ แมว สวัสดีครับ เอาเดินหนีไปโน่นแล้วครับสวัสดีครับ แมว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  ไปไม่สนใจเลยครับ เรามาชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับวันนี้ ดื่มด่ำกันในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราอยู่ประเทศไทยมานานนะครับ อยู่มาหลายจังหวัด วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับเขียวขจีสวยงามเลยครับ เป็นบรรยากาศไปได้ชมความเขียวงามนะครับ สวยงามของบรรยากาศประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม้ชนิดเขาเรียกไม้พยอมนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับนี่ครับ ศาลาพักร้อนนะครับแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอกาสหน้าเราก็จะมาทำคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศแปลกๆอีกนะครับ นี่คือบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่เราจะได้มาสัมผัสกันนะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ